ลาบปลา
เออ
อิหยังก็ปลาจี้เดือดกันเนาะค่ะเนาะในนี่ฟักไว้แต่เมื่อคืนแล้วล่ะ ก็บ่เคยลาบจักเที่ยดอกค่ะ มันต้มน้ำให้เดือดแล้วเบิ่งใน YouTube เอานะ มันก็ลวก มันสุกซะก่อน ครั้งแรกเด้อค่ะนี่ลาบปลา แซ่บบ่แซ่บก็ไปกินตอนมันสุกพุ่นล่ะ
เอ่อมีสูตรบ่ครับนี่
สูตรสูตรก็สูตรจาก YouTube พุ่นล่ะค่ะ
อืม
เฮ็ดบัวมันสิบ่ตายเบื่อบ่จ้า
โอ้ยตายเบี้ยก็สร้างลูกมันล่ะ <laughs>
<laughs>
เอาก็ลวกให้มันสุกก่อนเนาะ
เครื่องปรุงเครื่องปรุง
เกิดบ่เฮ็ดได้ดอก
อิหยัง
มีหยังแหน่ครับ
อยู่ใกล้คือกันนี่
อันนี้ก็ข้าวคั่วเนาะนี่ข้าวคั่ว
ตายดอก
มีข้าวคั่วมีพริก มีน้ำปลา ชูรสนี่ยามมันแซ่บ ส่งกินเว้ย ฝากไว้ตั้งเมื่อคืน
ครับ
แล้วก็ข้างให้มันสุกก่อนเนาะเราจะเอาขึ้นมาละ
แม่บอกว่าค้างให้มันสุกก่อนนะคะ
กี่
เมื่อเราเวลาสุกแม่ก็จะไปสาดข้าวกันค่ะ
อุ้ยอยู่ไกลแล้วแก หมอได้
สุกแล้วสุกแล้ว
เป็นจ้ะ ถ้ามันสุกเกินไปมันจะ เหนียวไหมคะ
ลาบปลาตองเด้อค่ะมันเอ้ยลาบปลาเห็นขี้เดือดเด้อค่ะมันบ่แม่นปลาอันตอง
จากปลาขี้เดือดภาษาไทยเรียกปลากระดี
เอาปลากระดีบ่
ก็ดีได้นะ
ฟองเอาแต่เนื้อมัน ลาบปลา
เออ
อิหยังก็ปลาจี้เดือดกันเนาะค่ะเนาะในนี่ฟักไว้แต่เมื่อคืนแล้วล่ะ ก็บ่เคยลาบจักเที่ยดอกค่ะ มันต้มน้ำให้เดือดแล้วเบิ่งใน YouTube เอานะ มันก็ลวก มันสุกซะก่อน ครั้งแรกเด้อค่ะนี่ลาบปลา แซ่บบ่แซ่บก็ไปกินตอนมันสุกพุ่นล่ะ
อ่ามีสูตรบ่ครับนี่
สูตรสูตรก็สูตรจาก YouTube พุ่นล่ะค่ะ
อืม
เฮ็ดบัวมันสิบ่ตายเบื่อบ่จ้า
โอ้ยตายเบี้ยก็สร้างลูกมันล่ะ
<laughs>
เอาก็ลวกให้มันสุกก่อนเนาะ
เครื่องปรุงเครื่องปรุงมีหยังแหน่ครับ
อิหยัง อันนี้ก็ข้าวคั่วเนาะนี่ข้าวคั่ว มีข้าวคั่วมีพริก มีน้ำปลา ชูรสนี่ นี่มันแซ่บ ส่งกินเว้ย ฝากไว้ตั้งเมื่อคืน เอาก็ข้างให้มันสุกก่อนเนาะเราจะเอาขึ้นมาละ
แม่บอกว่าค้างให้มันสุกก่อนนะคะ
กี่
เมื่อรอเวลาสุกแม่ก็จะไปสาดข้าวกันค่ะ
อุ้ยอยู่ไกลแล้วจ้ะ
สุกแล้วสุกแล้ว
ไปจ้ะ ถ้ามันสุกเกินไปมันจะ เหนียวไหมคะ
ลาบปลาตองเด้อค่ะมันเอ้ยลาบปลาเห็นขี้เดือดเด้อค่ะมันบ่แม่นปลาอันตอง
จากปลาขี้เดือดภาษาไทยเรียกปลากระดี
เอาปลากระดีบ่
ก็ดีได้นะ
ฟองเอาแต่เนื้อมัน มักเผ็ดบ่
อ่ามักเผ็ด อือฮึ
พริกเขาดัง ตามด้วยข้าวคั่ว
ใส่ประมาณกี่กรัมครับ
ตามใจชอบ ปลา
ปลาโอ้เค็มเค็ม
นี่ผงนัว
เสียบหลายเสียบหลาย
คนอีสานถามว่าผงนัวคืออะไรคะ
อัน ชูรสตัว
ตาอะไรคะ
ฮะ
ตาอะไร
ตาสะดา
ตาเป็นผัวยายค่ะ
เอ้าลืมบักนาว
อืม <laughs> เจ็บมาเนาะ
ทำใจแน่ล่ะลูกเอ้ยมีแม่ขี้ลืม บักนาวลงไป
อืม
สมวะ
มักนาวใส่จักหน่อยจ้ะ
กาประมาณเอาโลด มันผู้ได้มักสมก็ใส่หลายๆ ใส่หอม
อืมใส่หอม
หอมซอย
หอมซอย ที่เราเตรียมไว้ ใส่น้ำปลาแดกลงจังหน่อย เบิ่งสีสันแล้วก็เป็นตาแซ่บ บ่เสียบ่
ซิมซิมซิม
ซิมให้เบิ่ง
พ่อแม่พี่น้องมื้อนี้สิได้กินเขียดจักโตบ่น้อ
นั่นคือ เหยียดเอาจุบกว่า ยิงเขาตาย
แซ่บอีหลีว่ะ
สีหน้าเป็นตาบ่แซ่บแท้
แต่ว่าใส่พริกอีกเนาะ มันบ่เผ็ดปานใดอ่ะ
อืม
ตักบักพริกยามใดสิจามน้ำนั่น
อืมนี่อันนี้ใส่ยามใดนี่
อืม ใส่ยามนี่ล่ะเฮาบ่ใส่หลายดอกเฮาบ่มักหลาย มันเป็นอันนั้นข่า
อืม ใบกูดบ่ใส่ดีป่ะ
เอาลูกว่าบ่ให้ใส่หลายเด้มันสิขมใส่แล้ว
โอ้ใส่แล้ว
อืม
ใส่แล้วเทคนิค
ที่มึงมา แซ่บแล้วค่ะนี่ ลาบปลาเฮา อาจารย์มาตักโซ่เบิ่งกันน่ะ ของเฮานี่แซ่บบ่แซ่บนี่มันขึ้นอยู่กับลายจานตัวตัน
โอ้
เบิ่งโลดลายจานลายจานงามงามนี่เฮาเอามาใส่กับข้าวกับน้ำก็สิ
ไล่ยังนี่
กินแซ่บตัวเนาะ บ่เสียบ่เสียซื้อมาใส่ลองเบิ่งเด้อ
ใบละจักบาทจ้ะ
ใบละยี่สิบบาท เป็นได
อืม
นี่ล่ะจ้าลาบปลาลาบปลากี่เด้อ
เอาก็ขอบคุณครับอย่างนี้ตัว
ว่าบ่เป็น
เออ
ต่อไปก่อน
เอา
นี่ล่ะจ้าลาบปลาครั้งแรกในชีวิตเนาะ
โอ้เราปลาครั้งแรก
ห้องห้องตะเคยอันนั้นลาบแล้วเนี่ยคันผู้ใดอันนั้น ฮักสอบกันกะกดไลค์กดแชร์ให้นั่นเด้อจ้า สำนี้ล่ะค่ะขอบคุณค่ะ